ทุกชุดนะครับก่อนส่งผมจะเทสกับงานจริงแบบนี้ทุกชุดหากท่านได้รับสินค้าแล้วไม่สามารถใช้งานได้ผมรับซื้อคืนครับ แล้วก็ท่านได้รับสินค้าแล้วไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มนะครับ หน้าที่ของท่านคือใช้งานอย่างเดียวครับมีปัญหาเมื่อไร ส่งมาครับซ่อมฟรีจนกว่าจะซ่อมไม่ได้ครับ ก็ตัวนี้เป็นยางนะครับที่สัมผัสกับฝารับประกันครับฝาท่านไม่มีถลอกไม่มีเสียรูป ฝาเป็นฝาใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ อย่าหาว่าตัดต่ออีก ไม่ต้องไปซึมนะครับ แล้วก็การใช้งานไม่ต้องกระแทกนะครับอย่างนี้